สวัสดีครับผม นสท.ภัทรพงษ์ ป้องทัพไทย เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ 1 พระบารมีทรงทำให้ชาติไทยเราคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ 2 พระบารมีทรงทำให้ชาติไทยเราคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ พวกเราชาวไทยจงร่วมแสดงความภักดีเพื่อในหลวงของเรา 3 พระองค์ทรงมีบุญคุณต่อแผ่นดินไทยอย่างยิ่งใหญ่ 4 กษัตริย์คู่ชาติเรามาช้านาน และจะคู่ชาติเราตลอดไป 5 ชาติไทยเป็นชาติที่โชคดีเพราะมีกษัตริย์ นักพัฒนา 6 ทรงอภิบาลชาวไทย หนึ่งเดียวในโลกทรงโปรดทั่วหล้าชาวประชาล้นฟ้าเทิดทูนกษัตริย์ไทย 7 ข้าพเจ้าขอเทิดไทองค์ราชัน และจะปกป้องสถาบันไว้ด้วยชีวิต 8 พระองค์ทรงเสียสละเพื่อชาติของเราอย่างยิ่ง พระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายเพื่อประชาชนของเราเหล่าพระองค์อยู่อย่างมีความสุข พระองค์ทรงให้พระราชดำริที่สำคัญให้คนไทย ได้คิดได้ทบทวนได้ทำตามอยู่เสมอ ตราบจนทุกวันนี้ คนไทยก็ยังรักพ่อหลวงของเรา 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ 10 พระองค์ทรงเป็นผู้นำตามแนวพระราชดำริให้เจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาทด้วยเศรษฐกิจพอเพียง 11 ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป 12 จงรักภักดีเทิดทูนและสนองพระเดชพระคุณด้วยการสร้างความดีถวายแด่ในหลวง สวัสดีครับผม นสท.ภัทรพงษ์ ป้องทัพไทย